รถเร็วนะครับผมสายอีสานขบวน 145 กรุงเทพอุบลราชธานีนะฮะ กลับมาวิ่งวันนี้เป็นเที่ยวแรกนะครับผม ก็จะเริ่มวิ่งตั้งแต่วันนี้ เรื่อยไปทุกวันนะครับ เข้าบางซื่อนะครับบ่าย 3:47 นาทีนะฮะ หัวจักรเป็นอะตอมนะครับผมที่ลากมานะฮะ 4108 นะครับ
ขบวนรถเที่ยวชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 145 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทาง
ก็สัมภาระก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็ใช้เวลานิดนึง
ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยค่ะ ขบวนรถเที่ยว
รถเร็วนะครับผม 145 นะฮะกรุงเทพอุบลราชธานีนะฮะ ออกจากสถานีบางซื่อแล้วนะครับ โอ้รชส.เขียวก็มานะฮะ ต่อไปป้ายหยุดรถนิคมกม.11 บางเขนหลักสี่ดอนเมืองนะครับเรื่อยไปเลยนะจ๊ะ